ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ลาหัวล้านสองตัว ในความเป็นจริง ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของจางลั่วเฉินที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้คือการไม่เข้าใจกฎ แต่ต้องสร้างโลกแห่งกฎเกณฑ์น้อย ก่อนกระบวนการการฝึกฝนนี้ เขามีกฎสายเซียนเกือบเจ็ดล้านข้อในร่างกายของเขา ซึ่งเกือบจะบรรลุข้อกำหนดของราชาเซียนขั้นที่เก้าแล้ว ด้วยอัตราความเข้าใจกฎสายเซียนในปัจจุบันทำให้เขาสามารถสร้างกฎสายเซียนได้อย่างน้อยปีละหนึ่งแสนข้อ เขาคาดหวังว่าจำนวนกฎสายเซียนในร่างกายของเขาจะเกินเจ็ดล้านภายในไม่กี่ปี แต่การมีกฎเพียงอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอ การถักทอกฎสายเซียนเหล่านั้นเข้ากับโลกแห่งกฎเกณฑ์น้อยเป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นรากฐานที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อการฝึกฝนจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์ แม้แต่การสร้างร่างเซียนอมตะ ด้วยเหตุนี้เขาจึงระมัดระวังอย่างมากในช่วงที่สำคัญอย่างนี้ เขาไม่อยากขึ้นไปสู่ราชาเซียนขั้นที่เก้าถ้าเขาไม่สามารถถักทอโลกแห่งกฎเกณฑ์น้อยได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะที่ทุกคนรู้สึกตึงเครียดและยุ่งวุ่นวายในการเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ เงาสีแดงก็คดเคี้ยวอยู่ในสุสานกระบี่ คนคนนี้ไม่ใช่คนอื่นนอกจากลั่วอี้ เนื่องจากจางลั่วเฉินและคนอื่นๆเข้าสู่การเก็บตัวฝึกฝน ลั่วอี้ก็เริ่มเดินไปรอบๆสุสานกระบี่หมิงหวัง เนื่องจากเข้ามากับจางลั่วเฉิน จึงไม่มีคนของตระกูลเจิ้นอยู่คนใดหยุดเขาได้ ประกอบกับเวลาฉุกเฉินนี้ไม่มีใครสนใจเขาเลย ลั่วอี้หลบเลี่ยงทหารรักษาการของตระกูลเจิ้นอยู่และมาถึงสถานที่โบราณ สุสานกระบี่หมิงหวังนั้นคล้ายกับมีโลกของตัวมันเอง มันมีพื้นที่ภายในอันกว้างใหญ่ สถานที่บางแห่งซึ่งแม้แต่ตระกูลเจิ้นอยู่ก็ไม่มีความรู้ดีนักเกี่ยวกับพื้นที่อันตรายเหล่านี้ ข้าว่าแล้ว ลั่วอี้น่าสงสัยมากจริงๆ แสงเย็นว่าในดวงตาของเปาลี่ นับตั้งแต่จางลั่วเฉินพูดสิ่งสิ่งต่างๆเกี่ยวกับลั่วอี้ เขาก็จับตาดูลั่วอี้ ในที่สุดเขาก็พบบางสิ่งบางอย่างแล้ว แทนที่จะเตรียมพร้อมกับการต่อสู้ ลั่วอี้กลับเดินไปรอบๆภายในสุสานกระบี่ และแม้กระทั่งเข้าไปในพื้นที่ลึกลับบางแห่ง มีบางอย่างผิดปกติกับลั่วอี้ ไม่ว่าเขาจะมองมันยังไงก็ตาม ข้าอยากรู้ว่าเจ้าทำอะไรอยู่ เปาลี่ไม่ต้องการเตือนเขา แต่คอยสังเกตเขาอยู่ในความมืด เขาคิดว่าเขายังไม่ต้องการทำอะไรเมื่อไม่มีหลักฐาน แต่ทันทีที่พบว่าลั่วอี้สามารถคุกคามความปลอดภัยของจางลั่วเฉิน เขาก็จะไม่ลังเลเลยที่จะฆ่าเขา เมื่อเดินบนภูเขากระบี่สีดำ ลั่วอี้ก็อดไม่ได้ที่จะครุ่นคิด กระบี่และผู้ฝึกฝนกระบี่จำนวนนับไม่ถ้วนถูกฝังอยู่ในสุสานกระบี่ และสิ่งที่อยู่ในนี้มีเพียงกฎแห่งสายกระบี่เท่านั้น นี่มันแปลกมาก ตำนานนั้นจะเป็นจริงเหรอ มันยากที่จะหาสถานที่แปลกประหลาดและลึกลับเหมือนกับสุสานกระบี่หมิงหวังในโลกระดับสูงทุกแห่งในจักรวาล ไม่ต้องพูดถึงในโลกคุนหลุนเลย สุสานกระบี่หมิงหวังเป็นสถานที่ลึกลับที่สุดในโลกคุนหลุนมาตลอดและดำรงอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณ แม้แต่พระเจ้าก็อาจจะไม่สามารถหยั่งรู้ความลับที่ซ่อนอยู่ภายในได้ ตำนานเล่าว่า สุสานกระบี่เป็นสุสานของบุคคลต้องห้าม ถ้าเป็นเรื่องจริงข้าอาจจะเจออะไรบางอย่างถ้าโชคดี ลู่อี้กระซิบกับตัวเองขณะเดิน หลังจากการสืบสวนไม่กี่วันเกี่ยวกับสุสานกระบี่ เขาก็รู้สึกว่าตำนานนั้นจะเป็นเรื่องจริง ไม่อย่างนั้นมันจะอธิบายสถานที่แปลกๆแบบนี้ได้ยังไง ตอนนี้การรักษาความปลอดภัยที่นี่ละหลวมที่สุดในสุสานกระบี่ ข้าต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ และหวังว่าจะเจออะไรบางอย่าง ถ้าไม่เช่นนั้นมันก็จะสายเกินไป เมื่อโลหิตอมตะเหล่านั้นบุกเข้ามาได้ ดวงตาของโลอี้เปล่งประกายด้วยพลังสมาธิอันทรงพลัง เมื่อเข้าไปในพื้นที่ลึกลับของสุสานกระบี่ โดยไม่มีใครอยู่รอบๆ เขาก็ไม่มีอะไรต้องกังวล นั่นคือพลังสมาธิที่ทรงพลัง ผู้ชายคนนี้มีอะไรมากกว่าที่เห็น เปาลี่รู้สึกตกใจอย่างเงียบๆ เขาฝึกฝนการฝึกฝนในคุกใต้พิภพมาแปดร้อยกว่าปี แม้จะไม่ได้เชี่ยวชาญด้านพลังสมาธิ แต่ด้วยระดับห้าสิบเก้า เขาก็ไม่ใช่ผู้อ่อนแอในสาขานี้ มิฉะนั้นเขาคงไม่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่เป็นตัวตนของสี่มิงหยวนที่ชั้นสิบห้าได้ แต่ทันใดนั้น เขาก็พบว่าพลังสมาธิของลู่อี้นั้นทรงพลังมากกว่าของเขา เมื่อพิจารณาจากสิ่งนี้เพียงอย่างเดียว เขาไม่สามารถระมัดระวังในการจัดการกับเขาได้มากกว่านี้อีกแล้ว เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปกปิดพลังสมาธิ และไอ้พลังเซียนของเขา เกรงว่าลู่อี้จะตรวจพบเขา หลังจากใช้เวลา สองสาม ปีในภูเขาไฟอันหนาวเย็น หลู่ห้วยหยูและปรมาจารย์ด้านการเล่นแร่แปรธาตุของที่เซียนกระบี่ ในที่สุดก็ฝังหินเทพสีม่วงไว้บนด้ามจับของกระบี่โบราณเฉินหยวนได้ ทั้งสองเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ จางลั่วเฉินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ข้ามีกฎสายเซียนมากกว่าเจ็ดล้านข้อในร่างกายของข้าแล้ว และสามารถขึ้นไปสู่ความเป็นราชาเซียนขั้นที่เก้าได้ แต่ข้าจะสร้างโลกให้กฎเกณฑ์น้อยได้ยังไง จางลั่วเฉินครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่เขามองดูกฎสายเซียนที่ไหลอยู่ในแม่น้ำสวรรค์ด้วยสายตา มันเป็นเรื่องง่ายที่จะสร้างโลกให้กฎเกณฑ์น้อยธรรมดาธรรมดา แต่ความแข็งแกร่งแบบนั้นก็จะอ่อนแอ มันอาจส่งผลกระทบต่อการฝึกฝนครั้งต่อไปของเขา ดังนั้นสิ่งนี้จึงไม่เป็นที่ยอมรับ เขาจำเป็นต้องรวมสถานการณ์ส่วนตัวของเขาเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างโลกให้กฎเกณฑ์น้อยเป็นพิเศษ ส่วนจะทำยังไงนั้นเขาต้องคิดได้รอบคอบและไม่เร่งรีบ บนถิ่นทุรกันดารสีดำ ห่างจากสุสานกระบี่หมิงหวังหลายพันลี้ มีเงาสองเงา เงาหนึ่งสูงและอีกเงาหนึ่งสั้น พุ่งผ่านมาด้วยความเร็ว พวกเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากต้าซือคงและเอ้อซือคง ที่ได้รับข้อความจากจางลั่วเฉิน จึงรีบมาจากภาคตะวันตก โลเดียว ต้าซือคงหยุดกระทันหัน เออซือคงหยุดแทบลื่นแล้วรู้สึกงุนงง มีอะไรผิดปกติอย่างนั้นเหรอเราต้องรีบไปที่สุสานกระบี่หมิงหวังอาจารย์จางกำลังรอพวกเราอยู่ ต้าซือคงกรอกตามาที่เขา ก็รู้แล้วแต่เจ้าไม่ได้อ่านข้อความของอาจารย์จางเหรอ โลหิตอมตะกำลังล้อมรอบสุสานกระบี่หมิงหวังอยู่ในขณะนี้หากเราไปที่นั่นเช่นนี้โลหิตอมตะเหล่านั้นคงจะฉีกเราไปชิ้นๆก่อนที่เราจะได้เจอกับอาจารย์จาง และเราควรทำยังไงดีล่ะ เออซือคงเกาหัวอย่างกังวล ตาซือคงเอามือแตะที่คางและคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง ข้าก็ไม่รู้ เขาพูดหลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ เออซือคงซึ่งมีใบหน้าคล้ำก็เข้มขึ้นไปอีก แต่ต้าซือคงกลับหัวเราะเบาๆ <laughs> ยังไม่สายเกินไปที่จะคิดหาหนทางหลังจากที่เราเห็นสถานการณ์ที่สุสานกระบี่หมิงหวังแล้ว เมื่อไม่มีความคิดที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว เออซือคงก็ได้แต่ฟังสิ่งที่ต้าซือคงพูดเท่านั้น กองทัพโลหิตอมตะได้ปิดผนึกพื้นที่ที่มีรัศมีหลายร้อยลี้แล้วรอบสุสานกระบี่หมิงหวัง เว้นเสียแต่ว่าโลหิตอมตะจะปล่อยให้พวกเขาผ่านไป ไม่มีแมลงวันตัวใดสามารถเข้าไปในสุสานกระบี่หมิงหวังได้ เมื่อจางลั่วเฉินและคนอื่นๆมาที่สุสานกระบี่หมิงหวังก่อนหน้านี้ ราชาสวรรค์เก้าเนตรและกลุ่มของเขาจะหยุดพวกเขาได้ถ้าไม่ใช่เพราะว่าไปฮวนเสินจือและจี้ฟานซิน น่ากลัวจริงๆกองทัพโลหิตอมตะรวมตัวกันอยู่ที่นอกสุสานกระบี่ข้าต้องตายแน่ถ้าถูกจับได้เนี่ย ต้าซือคงมีอาการหนาวสั่น เราต้องมอบกระบี่เทาเทียนให้กับอาจารย์จางนะไม่ว่ายังไงก็ตามแม้ว่าเราจะต้องต่อสู้จนตายก็ตาม เออซือคงกล่าว ต้าซือคงทุบหัวล้านๆของศิษย์น้องของเขา สู้จนตายอย่างนั้นเหรอข้ายังไม่อยากตายซะหน่อยนอกจากนี้เจ้าคิดว่าเราจะผ่านมันไปได้โดยการต่อสู้จนตายอย่างนั้นเหรอเจ้านี่มันโง่ แล้วเราควรทำยังไงดี เออซือคงถามด้วยสีหน้าเข้ม ต้าซือคงกรอกตาของเขา เราจะทำอะไรได้นอกจากการแอบผ่านพวกมันเข้าไปล่ะ โลหิตอมตะไม่สามารถปิดผนึกสถานที่ทั้งหมดได้สุสานกระบี่หมิงหวังนั้นกว้างใหญ่มันต้องมีช่องโหว่บ้างละนอกจากนี้เรายังได้สมบัติซ่อนในพลังจากอาจารย์ของเราอีกด้วย มันไม่ง่ายเลยที่จะตรวจจับพวกเราได้นะ เขาหยุดครู่หนึ่งและพูดต่อ ถ้าเป็นไปได้เราควรฆ่าพวกโลหิตอมตะสักสองสามตัวดีกว่าและอาจารย์จางก็ต้องพอใจอย่างแน่นอนข้าขอคิดหาทางจับพวกมันโดยที่พวกมันไม่รู้ตัวก่อนจะดีกว่า ขณะที่ต้าซือคงกำลังคิดอยู่นั้น เออซือคงก็ดึงจีวรเขา อะไรเจ้าไม่เห็นหรือว่าข้ากำลังคิดอยู่นะฮะ ต้าซือคงไม่พอใจ เออซือคงดึงจีวรของเขาอีกครั้ง เราถูกล้อมแล้วศิษย์พี่ เอ๊ะ ต้าซือคงเปลี่ยนไปและเขาแทบจะกระโดดออกจากผิวหนัง เขามองไปรอบๆและเห็นวงกลมของโลหิตอมตะปรากฏตัวขึ้นพวกเขาถูกล้อมรอบอย่างแน่นอน นาทีที่แล้ว เขาบอกว่าสมบัติของอาจารย์ของเขาสามารถทำให้พวกเขาถูกตรวจจับได้น้อยลงและนาทีต่อมา โลหิตอมตะก็เข้ามาล้อมรอบพวกเขา การตบหน้าไม่สามารถมาได้เร็วกว่านี้อีกแล้ว ไม่ใช่เพราะสมบัติที่พระอาจารย์อินโทหลัวมอบให้ไม่ได้ผล มันเป็นเพราะความโชคร้ายที่แท้จริงของพวกเขา บุกรุกเข้าไปในฐานที่มั่นของโลหิตอมตะพวกเขาเดินเข้าไปในกับดักของศัตรูอย่างแท้จริง เจ้าลาหัวโล้นสองตัวนี้มาจากไหนกัน ทำไมเจ้าสองคนถึงต้องการเดินทางไปยังสุสานกระบี่มิงหวัง ผู้บัญชาการโลหิตอมตะตะโกน เราข้าหาทางออกกันเถอะศิษย์พี่ เออซือคงดูมุ่งมั่นความแข็งแกร่งของเขาพุ่งพล่านในร่างกายขณะที่เขาพร้อมที่จะโจมตี ต้าซือคงวางมือบนไหล่ของเออซือคง จับม้าของเจ้าไว้ก่อนให้ข้าคุยกับพวกเขาใครจะรู้พวกเขาอาจจะปล่อยให้เราผ่านไป เขากระซิบ เออซือคงไม่มีคำพูดใดๆเมื่อเขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง ต้าซือคงก็ก้าวมาด้วยรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าที่สวยและอ้วนของเขา เราเป็นพระภิกษุจากวิหารเล็กๆในแดนทุรกันดารเรามาที่นี่เพื่อบิณฑบาตพวกเจ้าทุกคนดูเหมือนจะเป็นคนดีนะ มันจะก่อผลดีอย่างมากอย่างแน่นอนหากเจ้ามอบความเมตตาให้กับเรานะ ข้าดูเหมือนคนโง่เง่าสำหรับเจ้าหรือเปล่าเจ้าลาหัวล้าน จับพวกมัน ผู้บัญชาการโลหิตอมตะสั่ง ผู้บัญชาการไม่ได้สั่งให้ฆ่าเพราะเขาคิดว่าใครก็ตามที่เข้ามานอกสุสานกระบี่หมิงหวังต้องมีอะไรบางอย่างเขาคิดว่าเขาต้องจับกลุ่มและสอบสวนพวกเขาก่อนเมื่อเห็นว่ากลุ่มของโลหิตอมตะพุ่งเข้ามาหาพวกเขาสีหน้าของต้าซือคงก็เปลี่ยนไป ดูเหมือนว่าการพูดคุยดีๆกับพวกเจ้าทุกคนจะไม่ได้ผล ข้าดูเหมือนเป็นเป้าหมายที่ง่ายสำหรับเจ้าทุกคนหรือเปล่า ศิษย์น้องมาสอนบทเรียนให้พวกเขากันเถอะ ก่อนที่เสียงของเขาจะขาดหายไปเออซือคงก็โจมตีด้วยกรงเล็บมังกรอันยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นวิชาหลักของวิถีพุทธสวรรค์ ส่งกองทัพกลุ่มหนึ่งบินถอยหลังออกไป หลังจากนั้นทันทีเขาได้พุ่งเข้าใส่ผู้บัญชาการและก่อนที่ผู้บัญชาการจะสามารถตอบสนองได้เขาก็ใช้วิชากรงเล็บมังกรของเขาบดขยี้ไปแล้ว ด้วยระดับของราชาเซียนขั้นที่ห้าผู้บัญชาการไม่สามารถยืนหยัดได้ เจ้าได้คร่าชีวิตอีกแล้วศิษย์น้องขอพระพุทธองค์ทรงเมตตาเจ้าอามิตาพุทธ ต้าซือคงจ้องไปที่เออซือคงและส่ายหัว เออซือคงไม่สามารถให้คำสาปได้ ท่านอาจารย์กล่าวไว้ว่าการฆ่าคือการช่วยชีวิตนอกจากนี้จะมีใครอีกถ้าไม่ใช่ข้า แล้วเจ้ายังรออะไรอยู่ล่ะฆ่าพวกเขาทั้งหมดเลยต้าซือคงเร่งเร้า เออซือคงไม่พูดมากอีกเขาเคลื่อนไหวด้วยกระบวนท่าที่รวดเร็วและสะอาดจนไม่มีทหารโลหิตอมตะคนใดสามารถรอดพ้นจากความตายได้ อามิตาพุทธ เขาสวดมนต์ตามคำหลังจากที่เขาพูดจบแล้วต้าซือคงคว้าไปที่ตัวเขา พอแค่นี้ก่อนวิ่งเดี๋ยวนี้ ในขณะที่เขาพูดเขาได้คว้าเออซือคงและวิ่งราวกับว่าหางของพวกเขาถูกไฟไหม้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน